นางวิยดา เขื่อนแปด นจพ สังกัดศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลตำหนักธรรม อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ ภารกิจหลักของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลตำหนักธรรม คือการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และเศรษฐกิจ รวมถึงการส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้ผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่าและมีความสุข มีจำนวนคนพิการที่ทำงานจำนวนหนึ่งคนคือ นายศิริพงษ์ เหมืองห้า คนพิการสามารถช่วยแบ่งเบางานทั่วไป เช่น งานดูแลความสะอาด งานเอกสารงานบริการเบื้องต้น ซึ่งช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถโฟกัสกับภารกิจหลักได้ดีขึ้น และเข้ามามีบทบาทในชุมชนจะช่วยลดการตีตรา สร้างภาพลักษณ์ที่ดี และกระตุ้นให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การมีคนพิการช่วยงานในหน่วยงานไม่เพียงแค่เป็นการจ้างงานตามหน้าที่เท่านั้น แต่ยังเป็นการเสริมสร้างคุณค่าแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง เป็นรากฐานของสังคมที่ให้โอกาส เท่าเทียม และเคารพในความหลากหลาย การออมเงิน การดูแลสุขภาพ และการมีส่วนร่วมกับชุมชน การออมเงินช่วยให้คนพิการสามารถวางแผนอนาคตได้ดีขึ้น มีเงินสำรองยามจำเป็น และลดการพึ่งพาผู้อื่น ส่งเสริมการออกกำลังกายที่เหมาะสม เช่น ออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ เดินแกว่งแขน หรือกิจกรรมเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน เพื่อไม่ให้ร่างกายเสื่อมเร็ว ส่งเสริมให้คนพิการเป็นจิตอาสา เช่น ช่วยดูแลผู้สูงอายุในชุมชน ช่วยทำความสะอาดวัดหรือศูนย์ชุมชน
สวัสดีครับ ผมนายสิริพงษ์หนึ่งห้า ผู้พิการทางด้านจิตใจครับ การจ้างงาน ชีวิตความเป็นอยู่ของผม บ่ค่อยดี บ่มีไผจ้างงาน ผมมีภาระที่จะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุและคนพิการ หลังจากได้รับการจ้างงานแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ของผมดีขึ้น มีเงินไปจ่ายค่าดูแลพ่อและแม่ที่แก่เฒ่า ผมจึงขอขอบพระคุณ คิง เพาเวอร์ ที่ให้การสนับสนุนจ้างงานคนพิการในครั้งนี้ ขอบคุณครับ